ออกเดินทาง ตามหา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Business First ครับ วันนี้ผมอยู่ที่เดอะไนน์พระราม 9 นะครับ พาคุณผู้ชมจะมาหาร้านอาหารร้านหนึ่งครับ เป็นร้านเนื้อล้วนๆ ที่มีแต่เนื้อวัวครับที่อยู่ในร้านนี้ แล้วก็เป็นเนื้อวัว Halal Wagyu จากประเทศญี่ปุ่นด้วย รายละเอียดของเนื้อส่วนของเนื้อรสชาติของเนื้อจะเป็นอย่างไร เราจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลย ตามผมมาเลยครับ แนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรทำอะไรอยู่ฮะตอนนี้
โอเคครับ ครับผมอัสสลามุอะลัยกุมนะครับผมชื่อมีนนะครับผมชื่อ อามีนนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของร้านนะครับผมเป็นเนื้อล้วนๆฮาลาลนะครับทั้งสาขาหาดใหญ่นะครับแล้วก็ที่เดอะไนน์พระรามเก้านะครับ
กรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานครครับ
หาดใหญ่อยู่ตรงไหนนะฮะ
หาดใหญ่เนี่ยอยู่ตรงถนนช่องเขาครับ ถนนช่องเขาเนี่ยอยู่ในซอยที่อยู่ข้างโลตัสที่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
อ๋อตรงข้ามมอหาดใหญ่
ใช่ใช่ตรงข้ามมหาดใหญ่
อ๋อตรงนั้นก็คือคนก็พลุกพล่าน
ก็คนเยอะครับใช่พลุกพล่านครับ
ส่วนที่นี่ที่เรากำลังทำรายการอยู่ในขณะนี้อยู่ที่เดอะไนน์พระราม 9
เดอะไนน์พระรามเก้าใช่ครับใช่
กรุงเทพมหานครนะครับถามนิดนึงครับที่มาที่ไปของการทำธุรกิจร้านอาหารแบรนด์เนื้อล้วนๆของเราเนี่ยมันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นถึงได้มาจับธุรกิจนี้ฮะ
ใช่ใช่ ก็คือสมัยก่อนเนี่ยผมเป็นช่างซ่อมเครื่องบินเจอแบบโควิดเจอช่วงโควิดนะครับแล้วเขาก็แบบ
ครับ
lay off พนักงานใช่ให้พนักงานแบบว่าลาออกครับแล้วก็ตอนนั้นก็ว่างงานอยู่ประมาณ1
เล ย์ออฟพนักงาน
ปีเราก็แบบอยากมีจริงๆเป็นคนชอบแบบบริการอยู่แล้วเขาเรียกว่า
ครับครับ
เราอยากมีแบบธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับก็เลยมองว่าเอ้ยร้านอาหารเนี่ยเรา อยากทำร้านอาหารตอนนั้นก็เลยหาแบรนด์เราก็ได้ไปเจอกับพี่ๆที่เป็นแบรนด์เนื้อล้วนๆ
ครับ
นะครับผมซึ่งตอนนั้นพี่เขาก็ ทำอยู่ที่กรุงเทพใช่
ซึ่งแบรนด์นี้ถ้าตรงไปตรงมาก็คือมันไม่ใช่แบรนด์ของพี่น้องมุสลิมเรา
ครับ อ่าใช่ใช่ครับ
เราไปคุยยังไงคุยแล้วก็นำเสนอเรื่องฮาลาลอะไรกับเขายังไงฮะ
จริงๆเนี่ยครับด้วยหาดใหญ่ที่เราอยู่ใช่ไหมครับเป็นพื้นที่ที่ห้าจังหวัดที่มุสลิมเยอะมากจริงๆถ้าเป็น
หาดใหญ่ มุสลิมเยอะ
คนทั่วไปเขาก็จะไม่เข้าใจเรื่องของ
ฮาลาล
ฮาลาลมากเพราะว่าพี่น้องมุสลิมต้องทานเนื้อแบบไหนต้องเชือดแบบไหนทำไมต้องแบบซีเรียสเรื่องฮาลาลหรือ
แค่ไม่ใช่หมูก็น่าจะพอแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่ก็จะคิดแบบนั้นใช่แต่ว่าเราก็ต้องไปคุยกันมีการแบบแลกเปลี่ยนกันว่าเอ้ยถ้าเป็นแบบศาสนาอิสลามอย่างเงี้ยครับเป็นมุสลิมแบบเราต้องแบบเนื้อต้องเชือด
ประมาณนั้น อืม ถูกต้อง
ถูกวิธีใช่ครับแบบเครื่องปรุงก็ต้องมีฮาลาล seasoning ต่างๆต้องแบบมีฮาลาลทุกอย่างใช่ก็ได้แบบคุยกันจนแบบว่าพี่เขาก็ไป ได้เนื้อมา
ครับ
จากญี่ปุ่นใช่ครับจากญี่ปุ่นแล้วก็มีฮาลาล
ประเทศ อ๋อ
ส่งเข้ามาใช่ครับ
ตอนที่เราเห็นเนี่ยเราเอ๊ะไหมฮาลาลจริงไหมพี่
ตอนแรกก็เอ๊ะครับใช่ใช่ตอนแรกก็ขอดูครับตอนแรกเราก็อยากรู้นะว่าแบบเอ้ยฮาลาลจริงไหมเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับแต่ว่าด้วยพอมันเป็นเนื้อที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเนี่ยครับ
ขอดูขออะไรไหมฮะ ครับ เออ ครับ
ทุกอย่างมันจะมีมาตรฐานมันจะมี standard มันจะมี tag
อ่า มันตามกลับได้
ใช่ครับมันรู้ได้ว่าแบบเอ้ยเนื้อจะต้องเป็นยังไงฮาลาลนะยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม อืม อืมก็จึงตัดสินใจเปิดแบรนด์เนื้อล้วนๆที่นู่นที่หาดใหญ่
ใช่ครับใช่ครับ
มากรุงเทพครับทำไมขยายมาที่กรุงเทพ
เพราะว่าหนึ่งคือด้วยตลาดที่หาดใหญ่นะครับส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าที่หาดใหญ่ก็จะเป็นแบบ
มาเลเซีย
พี่น้องมาเลเซียหรือว่าแบบพี่น้องสามจังหวัด
อ่า อืม
หรือว่าแบบเป็นคนที่สายเนื้ออย่างเงี้ยครับก็เราก็เลยมองว่าคนที่ไปทานที่นู่นเนี่ยเขาก็มี
อืม
feedback ว่าเขาอยากให้ร้านแบบมา
กรุงเทพบ้าง
เปิดที่กรุงเทพใช่อยากให้มีร้านแบบว่ามาอยู่แถวกรุงเทพบ้างผมก็เลยมองว่า
อ่า
จุดไหนที่มีพี่น้องแบบมุสลิมเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
เมื่อก่อนก็เรียนสถาบันการบินพลเรือนครับ
อยู่ที่นี่
อยู่จตุจักรใช่ครับเรียนใช่ครับเรียนอยู่ที่นี่ประมาณ2
วิภาวดี
ปี3 ปีเราก็เลยรู้ว่าเอ้ยถ้าเป็นซอยแบบโซนพระรามเก้าเป็นแบบรามคำแหงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่จะแบบมุสลิมเยอะใช่ครับ
อืม อ่า ครับ มุสลิมน่าจะเยอะอืม
ก็เลยมองว่าเอ้ยตรงนี้น่าจะมีโอกาส
ตอนที่เปิดแบรนด์เนี้ยครับแล้วก็เปิดร้านอาหารเนี้ย
ครับ
ทางทีมงานเราได้ข่าวว่าเอ้ยมันก็มี feedback ใน negative feedback เหมือนกันว่าเอ๊ะมันฮาลาลจริงหรือเปล่า
ครับ ครับ
ถ้าอยากจะพูดกับ คนทั่วไปว่าร้านเราฮาลาลจริงโดยมีหลักฐานเนี่ยเราจะสื่อสารเขายังไง
โอ้ก็จริงๆนะครับก็คือด้วยผมเองนะครับก็เป็นมุสลิมนะครับผมเนี่ยจริงๆอยากพยายามทำทุกอย่างเนี่ยให้มันถูกต้องอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮาลาลเรื่องของทุกๆอย่างนะครับผมในร้านแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเรื่องของตัวเนื้อเนี่ย
อ่า อืม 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 เนื้อฮะยังไง
ผมก็จะมีแบบอันนี้ครับเป็น certificate นะครับผมจากฮาลาลจากฟาร์ม
ครับ อ่า
ที่
ประเทศญี่ปุ่น
ประเทศญี่ปุ่นครับผมอยู่ที่เมืองคุมาโมโตะเป็นบริษัทเนี่ยครับ
เขาเขียน Halal Certificate Committee of Japan Islamic Trust นะฮะ
อ่า ครับ ก็จะเป็นบริษัทชื่อว่าซูกิโมโตะฮอนเทน
อ่า
นะครับอันนี้จะเป็นบริษัทที่ส่งเนื้อฮาลาลเข้ามาที่ไทยผ่านทางพี่ๆบริษัท
อืม
CTI
อ่า
ใช่แล้วก็ผ่านมาถึงแบบพี่ๆแบรนด์ในล้วนๆใช่ครับ
แบรนด์เนื้อล้วนๆแล้วก็ทางร้านเราเนี่ยก็มี
แล้วก็พี่ๆเขาก็ส่งต่อให้ที่ร้านเราได้ใช้
อืม อันนี้สำหรับเนื้อ
อันนี้สำหรับเนื้อ
แต่เครื่องปรุงล่ะฮะ
ถ้าเครื่องปรุงเนี่ยจริงๆเนี่ยวัตถุดิบหลักๆเนี่ยครับถ้าพูดถึงอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมันมีแบบหลากหลายมากแต่เราก็ต้องแบบไปหาพวก
ครับ
seasoning ต่างๆที่มันแบบได้ฮาลาลอ่ะเดี๋ยวมันก็จะมีแบบตัวอย่าง
อืม เอาอย่างนี้ฮะปกติอาหารญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องมีมิริน
อ่าใช่ครับ
เรามีไหมฮะ
เราไม่มีครับ
สาเก
ไม่มีครับ
ไม่มีเครื่องปรุงที่ไม่ฮาลาล
ไม่มี คือไม่มีเนี่ยเราก็จะแบบยกตัวอย่างมาคร่าวๆมันก็จะมีแบบพวกซอสทงคัตสึพวกแบบโชยุต่างๆเราก็จะพยายามทำให้มันแบบรสใกล้เคียงที่สุด
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า ครับ
จากที่แบบปกติมัน ขาด หวานก็เติมหวานเข้าไปใส่น้ำตาลปรุงเข้าไปใช่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
มันก็จะมีเบส
ก็คือมันมีหลังบ้านเราก็มีปรุงเอง
มีหลังบ้านเหมือนเราก็จะมีแบบพี่ๆที่เขาแบบว่า
อ่า ทานอยู่แล้ว
ครับเขาเราก็ให้พี่ๆเขาชิมว่าเอ้ย
พี่ๆที่ไม่ใช่มุสลิม ใกล้ช่างพี่
จะ เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่าโดยใช้ส่วนผสมทั้งหมดเป็นฮาลาล
เป็นฮาลาลเนี่ยครับทุกอย่างก็จะแบบเหมือนนั่นเนี่ยครับก็จะมีแบบฮาลาล
อืม อย่างเงี้ย เทริยากิมีฮาลาลนะฮะ
ใช่เทริยากินะครับ เดี๋ยวนี้ผมว่าพวก seasoning อะไรที่เป็นแบบจากญี่ปุ่นนะครับแล้วมีฮาลาลเนี่ยผมว่าหาได้ง่ายแล้ว
อืม อ่า
มันไม่เหมือนสมัยก่อน
อ่าอ่า
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยอาหารญี่ปุ่นกับฮาลาลเนี่ย
ครับ
จับต้องยากอยู่แต่สมัยนี้ผมว่าเดินเข้าท็อป
อืม ห้างใหญ่ๆเจอหมด
แมคโคร ใช่แบบได้หมดผมว่าได้หมดใช่ครับก็จะมีแบบตาฮาลาลกันหมดใช่
อืม จุดเด่นของทางร้านครับมีเมนูอะไรเนื้อแบบไหนยังไงบ้าง
จุดเด่นที่ร้านเนี่ยครับก็คือถ้า concept เลยคือเนื้อล้วนๆ
ครับ
นะครับก็จะมีแต่เนื้อเลยครับพี่สำหรับแบบพี่ๆสายเนื้อ
อืม
คนชอบทานเนื้อ
อืม
แล้วก็ signature จริงๆของเราก็จะเป็นตัว Japanese Wagyu หรือว่าเนื้อนำเข้าจากญี่ปุ่น
อ่า ครับ
อันนี้คือเป็น main เลยครับ
วากิวมันคืออะไรฮะอธิบายหน่อยฮะ
วากิวเนี่ยจริงๆคำว่าวะเนี่ยคือประเทศญี่ปุ่นกิวเนี่ยคือคำว่าเนื้อ
อืม
นะครับก็คือเป็นเนื้อญี่ปุ่น
ในญี่ปุ่น
ใช่ครับ
แล้วทำไมมันถึงได้ดังไปทั่วโลกครับ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเขาเนี่ยพัฒนาเนื้อเนี่ยมานานมากเป็นแบบถ้าสำหรับผมนะที่ผมแบบเห็นแบบเขาเรียกว่าไม่ว่าจะตั้งแต่แบบที่ผมไปดูฟาร์มหรือว่าตั้งแต่แบบการโรงงานของเขาต่างๆเนี่ยคือคุณภาพเขาแบบสูงมากแล้วก็เรื่องการ
อืม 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 อืม
develop ของ
พัฒนา
อุปกรณ์เทคโนโลยีของเขาเนี่ยคือโอ้โหแบบไปไกลมากๆครับใช่ใช่ครับ
ครับ ครับ อ๋อมาที่นี่ควรสั่งเมนูอะไร
ถ้ามาที่นี่จริงๆก็จะมีแบบเซตแบบเยอะมากๆครับเนี่ยเปิดมาหน้าแรกผมก็จะแบบ
ครับ อ่ะ
เป็นเขาเรียกว่า
ยืนยันยืนยัน
บทนำ
บทนำ
<laughs> เข้ามาเราก็จะแบบว่ามีให้ดูว่าเอ้ยเราไปที่ฟาร์มนะครับผมก็จะมีแบบตัวใบ
อ่า
certificate ฮาลาลนะครับผมแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบ
ครับ
merchandise ที่ทางฟาร์มเขาให้เรามา
อ่าถ้าเราสั่งจากเขาเขาจะให้อันนี้มายืนยัน
ใช่ครับใช่ ใช่ครับเขาจะให้มายืนยันใช่ครับแล้วก็จะมีแบบนี้ครับเป็น
เซอร์ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาฮะ
เป็น cert ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษใช่ครับหลักๆเนี่ยครับจะมีเมนูเนี่ยก็คือหลักๆเราจะเน้นเป็นเนื้อญี่ปุ่น
ครับ
นะครับใช่ก็จะมีแบบ หลาย part ครับของเราแทบจะมีทุก
อืม
part ปกติเนี่ยร้านส่วนใหญ่เขาจะขายแค่ primary cut
ครับ
หมายถึงว่า cut ที่นิยมพวกแบบ
อ่า
striploin tenderloin ribeye พวกนี้เนี่ยคนปกติเขาจะ
อ่าครับ ครับ ทานกัน
รู้จักอยู่แล้วอาจจะทานกันแต่ว่าของเราก็จะมีไม่ว่าจะเป็นแบบพวก
ฮิตฮิตอ่า
D rump พวกอุจิโมโมะอันนี้จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็นส่วนแบบพวกที่หาทานยากหน่อย
อ๋อ ครับครับ อืม
พวกinside skirt อันนี้จะเป็นแบบเป็นเนื้อฮารามิครับเป็นส่วนติดกระบังลมอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะหาทานยากมากๆใช่ใช่ครับ
ครับ อ่า โอ้ อืมอืมสั่งมาหมดเป็นเซต
เป็นหลายหลาย part เลยครับก็ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่า
อืม ครับ
ชอบเนื้อแบบมันเยอะมันน้อยหรือว่าแบบชอบแบบนุ่มละลายอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม ครับคนที่ไม่ชอบทานมันก็มีให้เลือก
ก็มีให้เลือกครับใช่ครับ
คนที่ชอบทานแบบมันเยอะๆก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเมนูหน้าตามันเป็นยังไง
ชอบทานมันก็มีให้เลือกใช่ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะสอนวิธีการทานด้วย
ได้ได้ครับได้
เห็นเขาว่ามันมีไข่ดองหรือว่ามีเมนูอะไรที่ต้องทานพร้อมกันกับเนื้อเพื่อไม่ให้มันเลี่ยนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันเลยครับ
ใช่ครับ ได้ ได้ใช่ใช่ใช่ครับ โอเค
อันนี้คือเนื้อที่เป็น signature
ใช่ครับผมอันนี้เป็นเซตที่ใหญ่แล้วก็รวมเนื้อเยอะที่สุดในร้าน
ทานได้กี่คนนะ
ผม แนะนำประมาณ4คนขึ้นไปใช่ครับ
สี่คนนะฮะก็มีข้าวทั้งหมดสี่ถ้วย
ใช่ก็จะมีข้าว4ถ้วยครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องเคียงที่อยู่ในเซตทั้งหมด
อ่า โอเคครับเราอ่ะ
ใช่ครับส่วนนี้ผมจัดมาให้เป็น2ตัวพิเศษครับก็คือจะมีตัวแบบ
ครับ
King of Beef ตัวนี้เป็น Tenderloin ครับ
คือไอสันในเหรอฮะ
สันในครับ
โอ
อันนี้คือ
้
Tenderloin ญี่ปุ่น
อืม
ใช่ครับแบบเป็น King of Beef เลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของโมโมะใช่ครับเป็นสะโพกครับตัวนี้ใช่ลายมันจะแบบสวยมากใช่ใช่
คืออะไรครับ สะโพก สวยมากนะมันเป็นลายหินอ่อน
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็จะแบบตัดมันเป็นแบบสไลด์ตัวนี้แบบตัดแบบยากินิกุแล้วก็ตัดแบบเต่ามา
อ๋อ ครับ คือคุณจะกินแบบ texture แบบเคี้ยวนิดนึงก็ได้นะครับทั้งหมดนี้คือเนื้อ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
A5 วากิว
A5 ครับผม A5 อย่างเดียวเลยใช่ที่ร้านจะขายเฉพาะเนื้อ
อืม
A5 อย่างเดียว
ก่อนที่เราจะทานอาหารเนี่ยครับมันต้องมีเรื่องของเครื่องเคียงน้ำจงจิ้มอะไรก่อนไหมฮะ
มีน้ำจิ้มครับมีน้ำจิ้มที่ร้านเนี่ยจะมีน้ำจิ้มก็คือจะมีตัว signature นะครับเป็นตัวน้ำจิ้มบาร์บีคิวครับ
ครับ ปรุงเอง
ปรุงเองครับใช่ครับมันก็จะมีความแบบหวานเค็มอีกตัวหนึ่งจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วตัวนี้แบบว่า
ครับผม อันนี้สำหรับคอไทยๆหวานเผ็ด
แบบไทยๆหน่อย spicy หน่อยใช่ครับใช่ครับแล้วก็ตัวนี้เป็นพอนสึครับพอนสึนี้ก็เปรี้ยวๆครับแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวผมเท
อ่า สี่น้ำจิ้มคุณผู้ชม
นี่เป็นยากินิกุครับใช่ครับ
อ๋อซึ่งทั้งหมดเนี่ยคุณจะปรุงความเผ็ดอะไรก็แล้วแต่ความสะดวก
ใช่มีพริกกระเทียมอยู่ในกระปุกใช่ครับแต่ว่าที่ขาดไม่ได้จริงๆเนี่ยผมจะแนะนำให้ทานกับเกลือแล้วก็พริกไทย
ครับ คืออะไรฮะ หมายถึงว่าปิ้งเนื้อแล้วทานแค่เกลือพริกไทยเบสดีที่สุด
เกลือพริกไทยอย่างเดียวเลยครับใช่ครับอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า original เขาทานกันใช่สายเนื้อเขาจะทานกัน
ธรรมชาติ อ่า เริ่มยังไงดีฮะอ่ะมา
เริ่มผมก็จะแนะนำนะครับผมส่วนใหญ่เวลาเสิร์ฟเนี่ยครับจะมีการตัดแบบเขาเรียกว่าตัดแบบยากินิกุครับ
ครับ อืม
ก็คือของญี่ปุ่นเนี่ยขออนุญาตครับ
ครับอ่ะยังไงฮะ
นี่จะตัดแบบหนานิดนึงครับถ้าแบบดูสังเกตมันก็จะแบบมีความหนาหน่อยใช่
อ่าเพื่อเคี้ยว
ครับ เพื่อได้ texture ในการเคี้ยวใช่ครับใช่ครับเพราะว่าโดยธรรมชาติเนื้อญี่ปุ่นมันจะค่อนข้างแบบนุ่มละลาย
ได้ texture ของเนื้อบ้างนะฮะ อืมเร็วไปมันไปเร็ว
ซึ่งถ้าแบบ มันอาจจะแบบเร็วไปในเซตนะครับปกติเนี่ยจะมีเนื้อทั้งหมด7ตัว
เจ็ดตัว
นะครับแต่ว่าเราแบบ special เข้าไปให้ลูกค้าอีก
อืม
เราจะเสิร์ฟทั้งหมด8ตัวตัวที่8เนี่ยเป็นเซอร์ไพรส์
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วแต่ละวันไม่เหมือนกัน
แต่ละวันไม่เหมือนกันใช่ครับแต่ละวันไม่เหมือนกันแต่คลิปนี้ออกไปก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้ว
อืม อ๋อ คือคุณผู้ชมสั่งมาทั้งหมดเนี่ยเขาจะให้มาอีกถาดหนึ่งอ๋อ
มี7 ตัวใช่แต่อีกถาดนึงเนี่ยจะเป็นแบบ special
โอเค
เป็นตัวพิเศษที่แบบว่าแล้วแต่บางวันก็จะไม่เหมือนกันใช่ก็จะมีเนื้อเนี่ยจะมีทั้งหมด7ตัวครับตัวนี้จะเป็นส่วนของชินชินครับผมเป็นลูกมะพร้าวญี่ปุ่น
ตัวนี้ฮะ ลูกมะพร้าวญี่ปุ่นนะ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นส่วนของ ฮิวจิครับตัวนี้เป็นหางตะเข้ญี่ปุ่น
หางตะเข้นะฮะ
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้เป็นส่วนของคาเมนุโกะเป็นกระดองเต่า
อืม
ใน3ตัวนี้ครับ part นี้ทั้งหมดเขาเรียกว่าชินทามะ
อื
ใช่ครับ
ม
แล้วก็ถัดมาตัวนี้จะเป็นแบบเขาเรียกว่ายอดนิยมเลย
คืออะไรฮะ
อิจิโบะหรือว่าพี่คันย่าญี่ปุ่น
เซอร์ลอย พิคันย่าอ๋อ
ใช่ครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นตัวของ เซอร์ลอยครับ
ครับผม
เซอร์ลอยก็คือสันนอกเป็น striploin นะครับ
สันนอกครับผม
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวของ มิซึจิหรือว่าใบพายญี่ปุ่นใช่มันจะมีความเป็นแบบเหมือนใบไม้แล้วก็มีเส้นตรงกลางนิดนึงนะครับผมแล้วก็สุดท้ายจะเป็นซาบุตง
คือ อ๋อ มีเส้น อ่า คือ
หรือว่าสันคอญี่ปุ่น
สันคอญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ครับแล้ววันนี้ตัว special ก็จะเป็นตัวคุราชิตะครับ
เป็น
หรือเป็นสันคอเหมือนกันตัวนี้จะเป็นสันคอฝั่งบนตัวนี้เป็นฝั่งล่าง
สันคอ
ใช่ครับแล้วก็ในเซ็ตก็จะมี
ครับ
ตัวนี้เป็นทรัฟเฟิลซาลซ่ากับตัววาซาบิไว้ทานคู่กับเนื้อ
ทรัฟเฟิล กับ ครับปกติทานพวกนี้ครับ
ครับ
ปิ้งต้องเป็นยังไงเนื้อเป็นสีอะไรถึงจะเอามาทานได้
จริงๆเนื้อมันมีระดับความสุกหลายระดับครับไม่ว่าจะแบบบางคนชอบทานแบบว่า
ครับ
rare เลยก็คือแบบติดดิบๆหน่อย
กระแดงหน่อย
บางคนก็แบบ medium rare นะครับหรือว่าบางคนก็
มี สุกแดง
well done ไปเลยก็คือแบบสุกไปเลยแต่สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเนื้อเราอยากให้ได้รสชาติจริงๆแนะนำเป็น
สุกไปเลย
medium rare ครับผมใช่ครับ
คือข้างนอกดำข้างในยังแดงนิดนึงเงี้ยเหรอ
ใช่ครับก็มันก็จะมีความแบบว่าชมพูชมพูหน่อยใช่ใช่ใช่ครับ
โอเคครับไอ้ทำให้มีเดียมแรนี่คือต้องใช้เวลานานแค่ไหนฮะในการปิ้ง
ประมาณข้างละ15 วิ
15 วินับเลยนะฮะเริ่มจากเนื้อตัวไหนดีครับ
นับเลยครับ <laughs> ถ้าอยากให้ว้าวก่อนงั้นเดี๋ยวผมลงเป็นซาบุตงให้ก่อนนะครับผมตัวนี้เป็นส่วนของสันคอนะครับผมใช่
อะไรก็ไม่รู้นะ ครับ สันคอนะคุณผู้ชม
ก็จะทานง่ายครับผมด้วยตัวความเป็นเนื้อญี่ปุ่นนะครับมันจะมีมันอยู่แล้วใช่ครับ
มันมีมันอยู่แล้วอ๋อ นับนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พลิกเลย
ได้เลยครับ
ไม่ต้องรอนี่ฮะดูฮะสีนั่นแหละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นไงฮะ
อ่า ได้เลยครับ
พอเลย
ใช่เนี่ยครับสีก็จะประมาณนี้
ข้างในมันจะแดง
ใช่จะมีความแบบชมพูชมพูหน่อยครับ
อ๋อทานกับตัวนี้
ทานแบบใช่ครับก็เราก็บิดเกลือพริกไทยลงไปนะครับโอเคครับ
แล้วก็เกลือ
แล้วก็เกลือนิดนึงตัวนี้เป็นเกลือ ฮิมาลายันชมพูใช่ครับ
ฮิมาลัยฮะ
นี่เลยครับผม
คุณผู้ชมผมขออนุญาตนะฮะลองทานดู คนจะมองว่ามันยังไม่สุกเลยคุณน้ำซะ
อ่า
นี่แหละครับเขากินเนื้อกันแบบนี้ครับทานนะครับ
<laughs>
นุ่มมากๆนุ่มจริงนุ่มจริงครับ
เป็นไงครับผมนุ่มมากเลยครับใช่ครับ
แล้วมันก็อร่อยแล้วด้วยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แทบจะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอะไรเลย
ส่วนใหญ่เขาจะแบบ base หรือว่า original ของคนกินเนื้อเขาจะกินกับเกลือพริกไทย เพราะว่ามันจะไม่กลบรสชาติเนื้อใช่ส่วนพวกน้ำจิ้มต่างๆเรา add ขึ้นมาเพื่อให้มีรสชาติใช่ครับบางทีแบบมันทานเยอะแล้วมันเลี่ยนเกินครับเราก็จะแบบตัดน้ำจิ้มหน่อยใช่ครับ
สีสัน อ๋อ คนทั่วไปถ้าทานเนื้อระดับเนี้ยขนาดเนี้ยมันก็ต้องมีแบบอยากจะต้องทานอะไรตัดบ้างอะไรบ้างมันมีอะไรบ้างครับที่ตัด
อ่าใช่ครับ ถ้าเป็นตัดเลี่ยนนะครับนี่มีกิมจิครับผม
ตัวนี้เลยใช่ไหมฮะ กิมจินะคุณผู้ชม
ใช่ครับแล้วก็จะมีตัว
อ๋อสาหร่ายยำสาหร่าย
ยำสาหร่ายนะครับผมโอเค
นะฮะก็สามารถทานตัดเลี่ยนได้
ทานตัดเลี่ยนได้อะ
ไอ้เซตนี้มันมีข้าวด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเซตนี้ก็จะมีแถมข้าวผัดกระเทียม4ถ้วยนะครับอันนี้เลยนะครับ
ผมลองดูนะฮะโอ้โหจับถนัดมือพอดีเลยนะคุณผู้ชม
ได้เลยครับเป็นข้าวผัด ได้เลย
แล้วมันต้องกินกับเนื้อกินอะไรไหมฮะ
กินกับเนื้อครับแต่จริงๆเนื้อตัวที่ผมจะให้กินตัวนี้จะเป็น tenderloin ซึ่งเขาจะเรียกว่าแบบเป็น king of beef เลยคือสำหรับผมเนี่ยเป็นเนื้อในอุดมคติคือมันจะมีความแบบนุ่มละลายครับผมแต่ว่าไม่มันแล้วก็ไม่เลี่ยนเดี๋ยว
ครับ นี่แต่เขาตัดหนามากเลยนะคุณผู้ชมนะหนานะ
ใช่ครับเนี่ยตัดหนาๆอย่างนี้เลยครับนี่
คือแบบว่าไม่ได้แบบกักอ่ะ
ใช่ครับ
10 วิเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
นะฮะเราก็นับเป็น10 วิ
10 วิเหมือนกัน
tenderloin เนี่ยถ้าเราจะพูดในภาษาชาวบ้านทั่วไปก็คือสันในวัว
สันในใช่ครับ
ซึ่งมันก็จะเป็นเส้น
เป็นเส้นเป็นแท่งมาใช่ครับ
ใช่ไหมฮะวัวหนึ่งตัวมีแค่สันในเส้นเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งมันก็ราคาสูง
สูงมากครับสูงที่สุดในตัววัวใช่ครับใช่ครับ
ในบรรดาเนื้อของวัวนะครับ แล้วมันต่างไงกับ filet mignon ฮะ
จริงๆ filet mignon จะเป็นส่วนสันในที่แบบมันสวยมันก็จะมีราคาที่มันสูงกว่าใช่ครับ
สูงขึ้นอีก เป็นสันในของสันใน
ใช่ครับ
King of King เนี่ยฮะ
ตรงกลางครับตรงกลางที่มันแบบว่าสวยที่สุดดีที่สุด
คือวัวไม่ได้ออกกำลังกายอะไรอะมันนุ่มสุดแล้วเนี่ยคุณผู้ชมนี่ฮะทานเนี่ยก็ทานมาวางกับเนื้อได้เลยนะฮะ
<laughs> ใช่ นี่ครับเชิญเลยครับผม
อ๋อ ยังแดงๆอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวลองทานดูนะครับ
ลองดูครับราดน้ำจิ้มไหมครับเป็น
เป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
จิ้มแจ่วก็ได้ครับ
เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับขออนุญาตนะคุณผู้ชม
ได้เลยครับ นิดนึงครับ
น้ำจิ้มแจ่วนะครับ นี่นะครับบิสมิลลาห์ครับ อันนี้เขาเรียกว่าละลายในปาก
ละลายในปากครับมันไม่เกินจริงใช่ไหมครับใช่
ไม่ต้องเคี้ยว จริงๆ
มีลูกค้าหลายคนก็แบบน้องสไลด์ได้ไหมผมเลยบอกเขาว่า
สไลด์แล้วมันหาย
ไม่ได้เดี๋ยวมันหายครับ
แล้วที่เราตัดเป็นสี่เหลี่ยมนี่เพื่ออะไรฮะ
เป็นเต่าครับก็มันจะเพิ่ม texture เข้าไปอีกครับจากปกติละลายแล้วใช่ไหมครับแต่บางคนก็อยากได้ feel แบบว่าเคี้ยวขึ้นอีกนิดนึงใช่แล้วก็เลยตัดเป็นเต่า
ให้มันสู้ฟันนิดนึง
ใช่ครับ
คืออันเนี้ยปิ้งเมื่อกี้นะคือกัดแล้วมันก็ไปกับลิ้นไปกับฟันหมดเลยนะฮะ
ไปเลยใช่ใช่ครับใช่เป็นตัวที่แบบดีที่สุดแล้วที่ผมแนะนำคือถ้ามาเนื้อล้วนๆเนี่ยครับผมจะแนะนำว่าให้สั่งตัวนี้เนี่ย
อร่อยมากอร่อยมาก ครับ
มาลองเพราะว่าจะเป็นแบบเนื้อที่เหมือนอย่างว่า
เมื่อสักครู่ที่ผม เห็นเนี่ยเวลามีลูกค้ามาก็มีแถมอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะฮะ
King of Meat ปกติจะเป็นปกติของแบรนด์เนื้อล้วนๆเลยครับก็คือจะเป็นเขาเรียกว่า
ทำไมครับ
complimentary หรือว่าเป็นแบบ
ความประทับใจ
เราแบบอยากบริการให้ลูกค้าแบบประทับใจปกติเหมือนลูกค้ามาสั่งเนื้อแค่2ตัว
อ๋อ ครับ ครับ
เรารู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่ถูกใจหรือเปล่าเราก็แบบลองแถม part นี้ให้ชิมแถม part นี้ให้ชิมอย่างเงี้ยครับเพราะว่าในร้านเรามีหลาย
อ๋อ
part มากครับแบบเยอะมากๆก็เลยอยากให้ลูกค้าแบบว่า
ได้ลองชิม
ได้ลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
ที่มันโดนแบบใจตัวเองมากที่สุด
ใช่ใช่ครับเหมือนถ้าเป็นแบบเหมือนส่วน inside skirt หรือว่าเนื้อฮารามิอย่างเงี้ยครับลูกค้าก็จะไม่กล้าสั่งเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าเนื้ออะไร
ครับครับ ครับครับ
เราก็เลยเอามาให้ชิมสักแบบ1-2 ชิ้นอะไรเงี้ยครับให้เขาแบบลองชิมดูเอ้ยจริงๆมันอร่อยยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อ ครับ บางทีเราก็ไม่รู้นะอ่านแล้วก็มันอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยนะก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
มันคืออะไรใช่ไหมครับใช่ก็จะแบบพยายามเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้
โอเค ลูกค้าก็ได้ความรู้เพิ่มแล้วได้รสชาติที่มันดีขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ถามนิดนึงฮะอย่าโกรธกันนะฮะ
ครับผม ได้เลยครับ
ถ้าจะบอกว่าอาหารฮาลาลวัวฮาลาลอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวก cert ที่เราถ่ายมาสักครู่นี้ผมไปปริ้นจากเน็ตก็ได้นะมันต้องดูยังไงครับวิธีการดูวัวเนื้อมันฮาลาล
อืม คือจริงๆเนี่ยครับเหมือน เวลาฟาร์มเนี่ยเขาส่งเนื้อเข้ามาเนี่ยครับเขาก็จะแต่ละ
ครับ
part เนี่ยจะต้องมี tag แบบนี้เลยครับคือ part หนึ่งเขาก็จะมี tag เลยครับแล้วเขาจะบอกชื่อนะครับผมน้ำหนักนะครับแล้วก็จะต้องมี
โอ้
tag ฮาลาลแบบนี้
ครับ
ทุก part
แล้วมันสามารถตามย้อนหลังได้ฮะอ๋อ
นะครับผมแล้วก็จะมีสามารถสแกนได้เพื่อเช็คได้ว่าเอ้ยมันเป็น
อ๋อ
part ไหนฟาร์มไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้คุณผู้ชมมันเทคโนโลยีนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
โดยเฉพาะของญี่ปุ่น
โดยเฉพาะ ของญี่ปุ่นครับ
ออสเตรเลียเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะ
ออสเตรเลียผมว่าเดี๋ยวนี้มีหมดแล้วใช่ครับมีใช่ครับ
แท็กกลับไป ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็สามารถเช็คได้นะสบายใจได้มากขึ้นนะฮะโอ้โหนี่เนื้อกี่กิโลฮะเนี่ย
เช็คได้เลยครับใช่ครับ อันนี้ 4.6 กิโลครับ
หนักมากฮะก้อนนี้เท่าไหร่ครับ
ใช่ ก็ ก้อนนี้น่าจะอยู่ราวๆสักกิโลละประมาณ 3,500 ถึง 4,000 ใช่ครับ
นี่ทำกุลบัตรได้เลยนะ
อันนี้คือแค่ก้อนเดียว 4,000 ก็ประมาณ 16,000 ประมาณนี้ครับได้ประมาณ
ส่วนหนึ่ง
16,000
คุยกันมาตั้งนานแล้วครับ
ครับ
ตอนเด็กๆเนี่ยเล่าให้ฟังนิดนึงมันยังไงนะฮะ
คือสมัยก่อนเนี่ยเด็กๆเนี่ยคือโอ้ถ้าย้อนไปก็สักประมาณ10 ปี 10 10 12 ปีประมาณนี้ครับคือร้านอาหารฮาลาลเนี่ยหาทานยากมาก
ครับ
แล้วเราก็จะเห็นร้านที่แบบเหมือนอยู่ในกรุงเทพ
น่ากินน่ากิน
น่ากินน่ากินมีบุฟเฟ่น่ากินน่ากิน
แต่แม่ไม่ให้กิน
เนื้อดีๆแม่ไม่ให้กินครับ
อ๋อเป็น pain point เลยนะฮะ
เพราะว่า เป็น pain point เลยเพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าเราไม่ได้กิน ใช่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่แบบว่าเรามีโอกาสมาทำร้านอาหารแล้วเนี่ยเราก็อยากแบบผลักดันวงการอาหารฮาลาลเนี่ยให้มันสูงขึ้นให้มันดีขึ้นไม่ว่าจะเรื่องของแบบการบริการครับหรือว่าเรื่องของรสชาติคุณภาพแล้วก็บรรยากาศ
เจ๋งๆไปเลย ครับ
ของร้านใช่ครับ
ร้านนี้อยู่ที่ไหนเปิดปิดกี่โมงครับ
ร้านนี้อยู่ที่ เดอะไนน์พระราม 9ครับผม
ครับผมเปิดเวลา
ใช่เปิดเวลา 11 โมงครับ
ปิดกี่โมงครับ
ปิด 3 ทุ่มครับ
ทุกวัน
เปิดทุกวันครับ
ไม่มีวันหยุดนะฮะ
ไม่มีวันหยุดครับ
มีเบอร์โทรจองมีเพจมีอะไรไหมครับ
เป็นเบอร์มีครับก็คือมีเบอร์หน้าเพจเลยใช่ครับแล้วก็ที่ร้านเนี่ยจะไม่ได้รับจองครับผมใช่แนะนำเป็น
โอเค อ๋อ
walk in อย่างเดียวใช่ครับใช่ครับ
อย่างเดียวนะครับที่นั่งก็มีพร้อมแล้วก็เป็นห้องแอร์
มีพร้อมใช่เป็นห้องแอร์ครับผม
นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะมาได้และนี่คือเนื้อล้วนๆฮาลาล
นี่คือเนื้อล้วนๆครับผมฮาลาลครับผมเดอะไนน์พระราม
เดอะไนน์
9ครับ
เนื้อล้วนๆเนี่ยที่มีฮาลาลอยู่มีอยู่แค่ 2 สาขานะครับก็คือที่หาดใหญ่
2 สาขาเท่านั้นใช่ครับ หาดใหญ่ครับผม
ตรงไหนนะครับ
ตรงถนนช่องเขาครับอยู่ซอยโลตัสตรงข้ามมอหาดใหญ่ครับผม
โอเคครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็ที่เดอะไนน์
อีกที่หนึ่งก็ที่เดอะไนน์พระราม 9ครับครับผม
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณทางคุณอามีนมากๆนะครับมาให้ความรู้เรื่องเนื้อ
โอเคครับขอบคุณนะครับ จะสักกันรอครับผม
เดี๋ยวผมต้องไปท่องจำแล้วว่าอะไรแตกแต่ละอย่างจำได้เลยฮะยากินิกุน้ำจิ้ม
<laughs> ครับ ยากินิครับผม
นะครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการ Business First นะครับรายการที่จะพาไปรู้จักกับธุรกิจที่น่าสนใจไปติดตามกันได้ในสัปดาห์หน้านะครับจากลากันด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
สลามครับ
ขอบคุณครับ
ตามหา สิ่งใหม่ นั่นคือความพอพระทัย จากอัลลอฮ์ผู้ซึ่งสร้างฉัน